สวัสดีครับ วันนี้เข้างาน ทำงานนะครับ <laughs> อยู่เวร เห็นตัวมิ้ม และผึ้งโพรงนะครับ กินดอกไม้ นั่งดูเป็นพักแล้วครับ ว่ามันบินไปทางไหน เนี่ยครับมิ้มครับ แต่จะเจอหรือไม่เจอ
อยากมิ้มเนี่ย
ก็ อีกอย่างนะครับ นี่ครับเต็มเลยครับ มีผึ้งโพรงด้วย มิ้ม ดูสองอย่างเลย ก็นั่งดูว่ามันจะบินไปไง แต่ยังไม่ออกบินเลยครับ
ออกตัวหนึ่งบินไปนู่นแล้ว
อยู่ใกล้
ปโย
ที่สำนักงานที่ทำนะครับ
พ่อตัวบินไปนู่นหนึ่งตัวแล้ว
เนี่ยครับผม สำนักงานผมครับ
พ่อโย พ่อ บินไปนู่นตัวนึง
บินไปแล้ว <laughs> ใช่ป่ะ
ไม่ใช่แกบินไป
เดี๋ยว ดูนั่งดูสักแป๊บก่อน ว่ามันบินไปไหน ครับมิมครับ แล้วก็ดูผึ้งโพรงด้วย
มิ้ม
นี่มิม
แม่งมาตอมหัวหนูเลย
เต็มเลยครับมิม
นี่มิ้ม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 
<laughs> อันนี้เจ้าตัวเล็กวันอาทิตย์มาอยู่เวรด้วยครับผม
สวัสดีครับ
ตัดผมแล้วจะพรุ่งนี้เรียนแล้ว นี่ครับผึ้งโพรง
โอ้โหมิ้มเต็มเลย
เฮ้ยหนู นี่ครับผึ้งโพรงครับ
เฮ้ยเหมือนผึ้ง
เอ๊ะเหมือนเห็นมันบินมางี้นะเนี่ยเนาะ ผึ้งอะเนาะผึ้งโพรง
อ่ะ
แต่มันเป็นตึก ของอะไรอะ โรงพัก
สงสัยมันอยู่ในหนูแน่เลย
ลือไม่ได้เป็นเรื่องของเขาที่ติดคุก
บางทีก็อยู่ข้างนอกนะ อยู่
ไม่ใช่อยู่ตรงนี้หรือวะ ในนี้ป่ะ
หนูเขย่าไปแล้ว
เฮ้ยมีหาอะไรมันจะอยู่ใกล้ๆเนาะ เฮ้ย หรือว่ามีตัวเข้าตัวออก
เฮ้ยตัวออกมาเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ หนูเผื่อมีสังเดี๋ยวมันต่อย
ไป
ไปเดี๋ยวผมขอเดินดู รอบๆแถวนี้ก่อนถ้าเจอก็จะเห็นนะครับ แหมปั่นจักรยานเอาเปรียบเลยเนาะ พ่อเดินหนูปั่นจักรยาน
แล้วพ่อไม่นั่งอ่ะ
รั้ว สำนักงานครับผม วันนี้ไม่ได้ออกเลยลองเดินดูตามข้างๆเผื่อจะเจอทำคลิป กลัวช่องจะเหงา ไม่รู้เป็นไงเนี่ยมัน ไม่ได้หามันหงุดหงิดฮะ
เจอแล้ว
เจอแล้ว ใหญ่ไหม บ้าทีเจอจริงๆนี่น่ะ โกหกเปล่า โอ้ ไหน ถ้าโกหกพ่อตีเลยนะ
เลี้ยงขาด้วย
เลี้ยงสาแหละ ใหญ่จริงๆอ่ะ
เล็ก
อ๋อเล็กเนี่ย
นะเท่ากระจก
ไหนเดี๋ยว
ตัวออกหากินด้วย
ไอตัวเล็กนี่ตาดีจริงๆ ไปดูครับ เอ๊ะมันจะใช่รังนี้หรือหนู มันตัวมันกินเยอะวะเนี่ย
เอ้างั้นก็เดินหาอีกก็ปะล่ะ
นี่ครับ <laughs> เจ้าตัวเล็กเจอ รัง ไม่โตหุ้ยอยู่ข้างล่างนู่นอีกหลังหนู
ไหน
นู่นครับนู่นข้างล่างนู่นอีกหลังครับ
ฮะ
โอ้โหฟุกอีกแล้ว
อู้
ถึงว่าบอกทำไมตัวมันเยอะ
ใช่ ตรงรังคู่เลยนะครับ
สองหลังคู่เลย
เดี๋ยวผมทำครบก่อน
โอ้โหทำครบเลยไง
ผมมีครบ
เดี๋ยวลังบนก่อน
เฮ้ยเอารังบนก่อนนะ อ่ะ
อ่ะ
อันนี้ของพ่อ
เดี๋ยวผมขอตีเลยครับ
เฮ้ยอันนี้ของหนู
อ่ะตีเสร็จแล้วครับผมสวยครับเห็นไหมครับเจ้าตัวเล็กถือ <laughs> โอ้โหถือว่าฟุกครับเดินหาเห็นตัวกินดอก อะไรก็ไม่รู้นะครับน่ะ สุดยอดเลยครับ ไปหนูอย่าลืมเก็บมันไกลนะ
ถือนะ
ไปหนูถือลังเล็กไป มาถือได้ไหมน่ะแล้วก็จักรยานอีก
เดี๋ยวถือไปอย่างนี้
เอ้ยขาดนะ มาพ่อถือเองก็ได้
อย่าง
ถ้าเละพ่อตีเลยนะ
เอา
ไปครับผม
ใครคนเจออ่ะ
โอ้ใครคนเจอ ทวงเลย อย่างนั้นหนูก็เอาลังนั้นไป20 บาท
อะไรวะ
<laughs> ไปครับ
เนี่ยมันจะเละไหม
<coughs> ถือว่าคุ้มครับวันนี้เดินรอบสำนักงานนะครับผมเจอครับนู่นครับ
ถือว่าฟุกนะฮะ
<laughs>
คอยดูหน้าล้มเละๆเลยอะมิมอะ
โหอย่าให้ล้มนะ
เต็มหน้าหนูอะ
ไปครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ
พ่อ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝาก Subscribe อะไร
ดูดิ ใช่ไหม
ไม่มีลัก แต่ผึ้งโพรงไปอยู่ไหนก็ไม่รู้เนาะ
ใช่มันย้าย แต่ตัวกินเต็มเลย
ไป เข้าได้ป่ะ
พอได้
ไปครับ สวัสดีครับผม